สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเกดที่ KP รถบรรทุกศรีราชานะคะ ที่นี่เป็นแหล่งรวมรถบรรทุกมือสองมากที่สุดในภาคตะวันออกเลยค่ะ คันข้างหลังเนี่ยเกดภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าคันนี้เป็นรถที่ใหม่มากๆที่สุดในลานเลยนะคะ ISUZU FBM GXZ 360 แรง ปี 2566 ค่ะ สุดพิเศษสำหรับโปรโมชั่นเดือนเกิดของ CEO นะคะ แถมประกันไปเลยค่ะ ฟรีฟรี 50%มูลค่าถึง 40,000 บาท ไม่รวมกับโปรอื่นๆนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบอดี้รอบคันกันค่ะ ใหม่ไม่ใหม่ต้องดูด้วยตาต้องจับต้องด้วยมือนะคะ ไปดูกันค่ะ ไป และที่สำคัญ ยางยี่ห้อ Bridgestone ให้ถึง 10 เส้นเลยค่ะ คนเล่นรถเขารู้กัน ถ้าหัวน็อตเลี่ยมๆขนาดนี้ นั่นหมายความว่า รถป้ายแดงชัดๆ ที่สำคัญช่วงล่างนะคะ ที่นี่เราก็มีเก็บงานให้ใหม่เลี่ยมๆแบบนี้เลยค่ะ หัวน็อตทุกตัวไม่มีขยับ ออกจากโรงงานมาสภาพไหน อยู่ที่ KP เราก็สภาพนั้นเลยค่ะ ระบบเบรกระบบลมไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะที่นี่เราเก็บงานให้คุณแล้ว 100%พร้อมไปใช้งานแน่นอนค่ะ แบตเตอรี่ใหม่ รับประกันเลยค่ะ ใหม่ชัวร์1 ล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับภายในแบบเดิมจากศูนย์เลยทีเดียวค่ะ แอร์เย็นฉ่ำฟิล์มเย็นเจี๊ยบ และภายในสะอาดมากมายเลยค่ะ เหมือนเราออกมาจากศูนย์ ISUZU เลยนะคะเพื่อนๆ ข้างในแลดูกว้างมากกว่าโฉมเก่านะคะ และที่สำคัญ ไฟด้านบนนะคะ จะเป็นไฟส่องสว่างขนาดใหญ่ตรงกลาง แล้วก็มีไฟปิดเปิดดวงเล็กนะคะ ช่องเก็บเอกสารซ้ายขวาค่ะ รู้สึกว่าเหมือนจะใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ และที่สำคัญเดินทางไม่ต้องกลัวเหงา วิทยุเขาก็มีให้นะคะ GPS เราก็ติดให้ ย้ำนะคะว่าฟรีแน่นอน 100%เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันค่ะ น้อยมากๆเลย เพียง 129,065 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ น้องๆ ป้ายแดงเลยนะคะ บอกเลยค่ะ ว่าคนไหนกำลังมองหารถสวยๆ ดีๆ ไว้ใช้งานสักคัน เอาแบบไม่ต้องเก็บงานอีก 5 ปียาวๆ เลยต้องคันนี้เท่านั้นนะคะ ISUZU GXZ 360 แรงปี 2566 ค่ะ สุดพิเศษอีก 5 วันเท่านั้น อีก 5 วันเท่านั้นค่ะ แจกฟรีประกันภัยชั้น 1 50%แถมฟรีประกันภัยชั้น 1 50%มูลค่าสูงสุดถึง 40,000 บาทค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่กำลังลังเลอยู่ ตัดสินใจได้แล้วนะคะ เหลือเวลาอีก 5 วันสุดท้ายเท่านั้นที่เราจะแถมประกันภัยชั้น 1 ให้ 50%ค่ะสำหรับคันนี้รายละเอียดอย่างไรสามารถทักแชท inbox สอบถามน้องๆได้เลยตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ดอกเบี้ยสุดพิเศษคันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ต่ำถึง 5.5% เลยผ่อนสูงสุดได้นาน 60 งวดด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาทดลองขับรถได้ทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 6 โมงเย็น ที่นี่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ KP รถบรรทุกศรีราชา คุณภาพเหนือราคาค่ะ เย้
Audio Jungle.